สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ นางก็มั่นอกมั่นใจได้ครับพี่น้อง FC นี่นะคะ มั่นใจมากๆ นะคะ ในคดีนี้นะคะ ร้อยละ 99.99 เลยนะคะ นะ มั่นอกมั่นใจค่ะ นะ เห็นไหมคะ ชั้นต้นก็ยังลงเลยค่ะ ชั้นอุทธรณ์จะไม่ลงได้ยังไงคะ มั่นใจมากๆ เลยค่ะนะ หนูมั่นใจค่ะนะ ร้อยละ 99.99 ค่ะนะ นะ หนูมั่นใจในพยานและหลักฐานค่ะนะ หนูเชื่อมั่นในตัวของตัวตุ่นค่ะนะ อุ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC คือมั่นอกมั่นใจแต่ค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะนะ นะ <coughs> ถ้าคนมั่นอกมั่นใจจะดิ้นไปทำไม ถ้าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม อันนี้มันไม่เชื่อมั่นไงครับ ดิ้นไง เมื่อท่านอธิบดีหรือหัวหน้าศาลออกมาเห็นแย้งไง ก็เลยดิ้นไง นะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ไปกับใครครับ ไปกับหัวลูกนิมิต ลูกนิมิตก็เงียบกริบแล้วทีนี้ นะครับ ถ้าเป็นกูเนี่ย มึงเป็นพยานในสวนยางน้อย กูฟ้องแม่มันเลย กู ถ้าเป็นกูนี่นะ กูฟ้องเลย กูไม่ได้สนนะกู นะ มึงเป็นใคร มึงคนในพื้นที่หรือเปล่า หลักฐานมันคืออะไร เอากูไปบุกรุกยังไง ใช่ไหมล่ะ กูฟ้องแม่มึงกูโตเลย ไปเป็นพยาน เป็นพยานเท็จเบิดเลย เข้าคุกเบิดเลยสู นะ นะครับ พี่น้อง กูจ้างแม่นายเมียนเมามันเลย กูไม่จงแล้วกู นะ เห็นไหมล่ะครับ พี่น้อง FC เอามาเป็นคอนเทนต์อีกแล้วทีนี้ เดี๋ยวก็เงียบครับ เงียบกริบ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับนะ รอดูได้เลยครับในเรื่องนี้นะ ตอนนี้อะไรครับ เวรกรรมทำงานไงครับ พี่น้องเข้าใจไหม ตอนนี้ก็ดิ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ดิ้นอยากเอาชนะไง อยากเอาชนะ แต่ฝั่งนั้นเขาเงียบไงทีนี้ เขาไปทำบุญทำทาน นะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ <coughs> พวกริ้วล้อมัน บอกปลาเข็งคางดำโดนไปให้กำลังใจ ไม่แล้ว ไม่ไปแล้วครับพี่น้อง จะไปทำไม ไปก็ยืมเงินกูสิ มันไม่ไป ไปก็เสียเงินน้ำมัน ร้อยละ 9.9 ไม่เต็มร้อย ที่เหลือจุดหนึ่ง นั่นแหละรอด <laughs> บักปลาเข็งคางดำนี่มานี่ไม่ไปนะ มันรู้ ไปมันก็ต้องเสียเงินไง เห็นไหมล่ะมึงรู้จักนิสัยและสันดานมันไหมล่ะทีนี้มึงเลียหีมันเข้าไป นะ ขนาดใกล้ๆแค่นี้เองครับ100เกินมันไม่ได้ไกล ไม่ถึง100 โลด้วยซ้ำ นะครับไปนี่ เขาอ้อมไปนี่กุชินารายก็ถึงแล้วนี่มันไม่ได้ไกลเลยแต่ไม่ไปไงเห็นไหมล่ะ เห็นความจริงใจกันไหมทีนี้เห็นไหมล่ะ ทำไมถึงไม่ไปไปกูก็โดนยืมเงินสิ มาให้ผมยืมก่อนนี่เงินผมมี 5,000 เองเงินผมมี 5,000 เอง เห็นไหมล่ะพี่น้อง ปากดีทีนี้เงินไม่มียังปากดีอีก โอ้ยส้นตีนนะครับดีนะไม่ติดคุกนั่นน่ะ นะเขาเกือบใส่กำไล EM นั่นน่ะ พี่น้อง FC คดีก็ยาวเหมือนหางว่าวทีนี้แล้วก็จะเป็นโดนคดีที่ขึ้น เหนืออีกทีนี้ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ <coughs> นะ มันจะรอดคุกไหมนี่ ทำไมไม่จ่ายเขาเมิดลาทำไมไม่จ่ายเขา ฮะ ปากดีแต่ไม่มีเงินในกระเป๋านั่นน่ะนะเงินแดกข้าวมันมีก่อนบักสัตว์ นะ ยังปากดีปากเก่งอยู่เดี๋ยวจัดคนนั้นเดี๋ยวจัดคนนี้เวลาโดนมาเป็นยังไง ทำเป็นรู้ข้อกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้แต่โง่ไงครับไปหมิ่นประมาทเขาโอ้บักควาย ควายท้ามาควายเท่า เห็นไหมล่ะโดนคดีเป็นยังไงล่ะทีนี้เงินมีแค่ 5,000 บาท เอ้ายังติดเขาอีกทีนี้โอ้ยต้องจ่ายเขาหมดสิ ใช่ไหมล่ะ นะครับ อันนี้นะ ศาลยังไม่ได้ตัดสินหรือยังไงหรือยังไงหรือต้องรอก่อนใช่ไหมนี่หรือยังไงนี่ อันนี้บรรเทาโทษเขาหรือยังไงนี่อันนี้คือการบรรเทาโทษนะเขาไม่ได้ยอมความนะนี่ นะครับนะเขาไม่ได้ยอมความนะ ครับ แล้วจะไปที่ไหนเมืองรถม้าอีกนี่โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้อง นะ เห็นไหมครับ ไปปกป้อง อีแต่ดำนี้เป็นยังไงทีนี้อีแต่ดำนี้อีแต่เล่นี้ทีนี้ มันช่วยอะไรมึงได้ไหมไม่ มันไม่ไปเลยมันรู้ว่าจะยืมเงินมันไงมันไม่ไปกูจะไปทำไมกูนอนอยู่บ้านมันจะไม่ดีกว่าหรือเปลืองน้ำมันกูอีก เห็นไหมล่ะ เห็นไหมครับความจริงใจกับมันน่ะนะ มันมีความจริงใจกับใครบ้างมึงก็เป็นแค่หมารับใช้มันแค่นั้นน่ะ มาเป็นปากเป็นเสียงแทนมันจะโดนคดีความเป็นยังไงนะทีนี้เอาจัดเข้าไปอีกเอ่ยชื่อเลยแต่มึงแน่จริงน่ะนะ ไหนบอกว่าทนายมึงเก่งวะฮะ ไหนบอกว่าทนายมึงเก่งฮะ ทำไมไม่สู้ ไปยอมความทำไม ฮะ มึงจะไปยอมทำไมต้องสู้สิ อย่าไปรับสารภาพ สู้ เวลามึงไลฟ์สดไหนบอกว่าไม่ผิด ไหนบอกไม่เข้า เป็นยังไงล่ะทีนี้ โอ้เฮ็ดหน้าเล่มเลอยู่แล้วครับพี่น้อง FC หน้าตัวสองนี้เหือแตกเหือแตก เหมือนบืนครับ ผมมีเงิน 5,000 เนี่ยครับหมดแล้วครับจกจน ถุงปิ้นแล้วครับ ผมมีเงินแค่ 5,000 เองครับจกจนถุงปิ้นแล้วครับ หมดครับ ผมเป็นคนล้มละลายครับล้มละลายครับ นะครับล้มละลายครับ คดีผมก็หลายผมครับนะ ผมหนีครับหนีครับแต่ว่าตำรวจไปล็อกตัวครับอยู่ห้องเช่าครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> นี่แหละครับที่จะเป็นเหตุนะครับที่เขาคัดค้านการประกันตัวเพราะอะไรครับมีพฤติกรรมที่หลบหนีไงครับพี่น้อง เขาก็จะไปอ้างศาลได้นะครับพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ นะ เห็นไหมล่ะทีแรกเขาจะใส่กำไล EM ด้วยนะพี่น้อง FC เนี่ย เขาใส่ที่หัวควายมึงไงนะ มึงไปปืดขายเขามันก็ไม่รู้เลยเนาะเขาใส่ที่ควายมึง ไปไหนมันก็ร้องติ๊ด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  <laughs> นะ มันเป็นแบบนั้นเห็นไหมล่ะมันดีกับใครไหมล่ะ มันดีมันเข้าไปกอดบักส้นตีนเพราะอะไรครับโอ้ยด่าแทนมันไง ด่าแทนมันไงครับมันก็เลยเข้าไปกอดให้กำลังใจ มึงเป็นปากเป็นเสียงให้มันไง เห็นไหมล่ะ แล้วมันไปให้กำลังใจมึงไหมล่ะ อยู่ใกล้แค่นี้เองทำไมไม่ไปล่ะ เห็นไหมล่ะ โอ้ยตอนนี้ก็รู้สึกแล้วครับเศร้าแล้วครับทีนี้ นะ รู้สึกแล้วเศร้าแล้วครับเหมือนหมาครับพี่น้อง นะโอ้ยังปากดีอยู่ยังปากเก่งเดี๋ยวกูจัดทุกตัวเดี๋ยวกูจัดทุกตัวเอาเลยเอ่ยชื่อเขาเลยถ้ามึงแน่จริงนะ เอ่ยชื่อเขาก่อนเอ่ยชื่อเขาเลยถ้ามึงแน่จริงนั่นน่ะ นะ นะ อะไรพูดถึงนะช่างตั้มบอกอะไรนี่ฮะนะ คนที่ล้มละลายคำพูดมัน เชื่อถือได้ยังไงเนาะ ใช่ไหมใช่ ครับพี่น้อง FC ใส่ตรงหัวนั่น ฉี่ยังไง ฉี่ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้นะ นะครับมันออกทางรูนั่นแหละนั่นได้อยู่นะมัดใส่นั่นแหละนะ แต่มันย้ายไปอยู่ที่หำมันไงครับพี่น้อง FC ย้ายไปอยู่ที่หัวควยมันไง นะเขาไม่มัน